ผู้งามบ่พี่น้องผู้งามบ่ผู้งามบ่
ช่วงเวลาตั้งแต่
น้องๆโรงเรียนเลยพิษครับผมเตรียมตัวมาฟ้อน อะไรครับผม โอ้ยเอราวัณวิทยามันนี่มาเฮ็ดยังครับโปงลางที่ครับผมโปงลางครับโปงลางเอราวัณสักครู่ครับเริ่มตอนไหนนี่นะ
ประมาณ
หกโมงกว่าๆเลยครับผม มุมนี้เป็นเอราวัณพี่น้องมุมนี้เป็นโรงเรียนเอราวัณโอ้แต่งองค์ทรงเกียงให้กันดีนะวะเนาะ อืมเพิ่นดูแลกันดีเก่ง น้องๆโรงเรียนเอราวัณครับโรงเรียนเอราวัณครับผม โอ้แต่งตัวให้กันดีเก่ง สวัสดีค่ะโอ้คุณครูมาคุมครับผม สุดยอดสวยงามพระรามแปดครับผม มัดดีๆเด้อลูกมันสิรูดเด้อมัดดีๆเด้อลูกเด้อ <laughs> ผู้เศร้าเอราวัณพี่น้อง
โรงเรียนเอราวัณวิทยาคมนะครับก็ความหลากหลาย
อันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็เอราวัณติลูกเอราวัณติ เอราวัณครับผม นั่งอยู่นี่ก็เอราวัณเบิดทีนี้นะ เอออันนี้โรงเรียนไหนนี่ลูกโรงเรียนไหนนี่นะ
เทศบาลสองครับ
เทศบาลสอง เทศบาลสอง
เทศบาลสองเชียงคานครับ
โอ้เชียงคานเหรอครับผมโอ้เชียงคานมาแสดงยังครับวันนี้นะ แสดงอะไรครับวันนี้นะ
แสดง
ผีคนน้ำเหรอ
ครับ
ผีคนน้ำครับผีคนน้ำเชียงคานครับผม สุดยอดสุดยอด โอ้มือนี้ไล่โรงเรียนพี่น้องมือนี้ไล่โรงเรียนสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นนักเรียนหรือเป็นลูกศิษย์เป็นคุณครูครับ <laughs> คุณครูพามาครับผมสุดยอดอันนี้โรงเรียนเอราวัณพี่น้องโรงเรียนเอราวัณกำลังเตรียมตัวทำการแสดง เป็นคณะโปงลางของโรงเรียนเอราวัณครับผม โอ้มื่อนี้มาไล่โรงเรียนเลยพิษก็มาเอราวัณก็มาทางเชียงคานก็มา เทิงเวทีนั้นเลยพิษกำลังซ้อมพี่น้องเวทีนั้นเลย เลยพิษกำลังเข้าแถวซ้อมอยู่นี่นะ โอ้ได้เบิ่งไล่โรงเรียนรอบเด็กสิมีแมงตะเตาให้เลยพร้อมเด้อมาลำแมงตะเตาให้เลย
กับโรงเรียนเลยพิทยาคมครับ
ลอยทายผู้เศร้าเลยผิดอีกก่อนลอยทายผู้เศร้าเลยผิดก่อน ผู้เศร้าเลยผิดผู้งามกันเลยลอยทายพี่น้องผู้เศร้าเมียงเลยนะผู้งามผู้เศร้าเมียงเลยนะพี่น้อง คุณนะ โอ้อันนี้กระแมนที่เด็ด
ให้ครูนำแดงค่ะ
คุณครูเลยพิษครับผมผู้เศร้าเลยผิดโอ้ยมาผู้งามจะผู้เศร้าให้เลยบ้านเฮานะพี่น้องของตองเองแตงไปรวยไปลายดีหาย มากพอพี่น้องมากผู้เศร้าเมียงเลยบ่ <laughs> สุดยอดครับผู้สาวเลยพิทยาคม อันนี้โรงเรียนได้ในบละ
มมรศิลานช้างครับผม
เอาเล่นไปอย่างนี้นะ
ยังครับต่อจากนี้แหละครับ
ตอนนี้ตี
ครับผม
โปงลางที่ครับผม
เอาเป็นโปงลางครับ
เออโอ้โอ้โอ้นี่กระแมนติศิลานช้างนะ
ครับใช่ครับ
โอ้สิหล่อทายศิลานช้างก่อนพี่น้องมมร อืมอันนี้คณะมมรเหรอครับมมรเหรอครับผมมมรจะขึ้นต่อไปนี้ใช่ไหมครับผม
รอรับชมการแสดง
มมลมมลพี่น้องอันนี้มมลโอ้ยใครขออนุญาตไทยผู้เช่ามมลนะเด้อ ผู้เช่าเมียงเลยบ้านเฮานะป่วยรวยป่วยลายให้ลูกทางด่างคมหาย
เลยจ้า
เอออ่อนซอนบ่พี่น้องอ่อนซอนบ่นี่นะผู้งามๆนะหันมานะผู้งามๆนะอู้ดา คุณนะพี่น้องอืมผู้งามเจงผู้เช่ามมลผู้เบามมลผู้เบานักดนตรี อืม อืมแง่เข้าไปทายผู้เบานักดนตรีก่อนผู้เบานักดนตรีมมล เอามันบอกนี่เนี่ยโอ้กำลังตั้งโปงลางกันอยู่มมลมมลนี่อยู่เลยลงตีเหรอ อันนี้อันนี้มาแต่ได้ก็ครับผม
สีลันช้าง
ศรีลันซางศรีลันซางในตังอยู่ได้ก่อนครับผม
วัดเลยหลงค่ะ
วัดเลยลงค่ะ
วัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงของเรา
วัดศรีสุทธาราชพระอารามหลวงค่ะ โอเคค่ะสวยงามพระรามแปดค่ะ พระรามสิบ <laughs> ค่ะกว่าแปดค่ะกว่าเก่าเนาะ <laughs> สุดยอดค่ะ